นะคะก็สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านนะคะก็มาพบกับเหมียวนะคะเดือนนี้ ครั้งแรกนะคะพรุ่งนี้ก็เหลือแค่หนึ่งวันเนาะก็จะถึงวันทอดกฐินนะคะปีที่สิบของศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรีนะคะก็ขอยินดีต้อนรับเนาะท่านประธานกฐินปีที่สิบของศูนย์นนท์นะคะนั่นคือนะคะคุณแม่นงลักษณ์อินทรโยธานะคะคุณชุมพลคุณนงเยาชาลีเนาะก็เป็น ครอบครัวแก้วนะคะครอบครัวของผู้มีบุญนะคะที่สั่งสมบุญมากับศูนย์นนท์ตลอดระยะเวลาที่ตั้งแต่สร้างศูนย์มา เก้าปีถึงสิบปีนะคะก็เขาบอกว่าท่านใดนะคะที่ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะคะต้องมีโอกาสได้สั่งสมบุญเป็นประธานกฐินสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าบุญกฐินถือว่าเป็นบุญพิเศษแล้วก็เป็นบุญใหญ่เนาะเพราะว่ามันจำกัดด้วยหลายอย่างอันได้แก่นะคะหนึ่งจำกัดด้วยเวลาใช่ไหมคะ แต่ละวัดเนี่ยนะคะจะมีเวลารับกฐินแค่หนึ่งเดือนนะคะทุกคนต้องทำกฐินให้ให้ครบเนาะตั้งแต่นับตั้งแต่วันออกพรรษาแล้วก็ หนึ่งหนึ่งปีทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นไม่เหมือนผ้าป่าเนาะทำได้ทุกเดือนนะคะแต่ว่า แล้วก็ผู้รับนะคะพระภิกษุผู้รับนั้นก็ต้องเป็นพระที่จำพรรษาอยู่ในวัดนั้นครบสามเดือนแล้วก็วัดนั้นต้องมีพระภิกษุจำพรรษาครบห้ารูปนะคะซึ่งเรียกได้ว่าหาได้ยากมากเนาะ บางวัดมีแค่เจ้าวาดองค์เดียวก็รับกฐินไม่ได้เนาะแต่ศูนย์นนท์เราเป็นไงคะ ครบนะคะมีแปดรูปนะคะปีนี้เนาะก็อนุโมทนาบุญกับ ประธานกฐินปีนี้ด้วยนะคะก็ตอนนี้ พระภิกษุสงฆ์เจ้าหน้าที่นะคะน้องๆอาสาสมัครก็ได้ช่วยกันเตรียมเนาะสถานที่ ไทยธรรมนะคะอย่างไฟลุกนะคะ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะเสร็จกี่กี่โมงเนาะก็เป็นกำลังให้ กำลังใจให้ทุกๆคนนะ <laughs> อาจจะเป็นกำลังให้ไม่ได้เนาะปีนี้นะคะก็เดี๋ยว เราจะมา ฟังประวัตินะคะของ ท่านประธานกฐินปีนี้ของเราเนาะที่ คุณแม่นงลักษณ์อินทรโยธานะคะก็ เป็นนะคะ เจ้าภาพผู้มีบุญนะคะที่มีอายุอานามเข้าเลขหลักแปดแล้วนะคะแต่ว่ายังมีไฟในการสร้างบารมีเหมือนอายุยี่สิบนะคะ <laughs> สาธุนะคะสุดยอดเลยนะคะก็คุณแม่มีความเบิกบานใจแล้วก็ร่วมบุญทุกๆบุญไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพนะคะประจำวันจันทร์ใช่ไหมคะปกติเป็นวันอังคารตอนนี้ย้ายมาเป็นวันจันทร์เนาะ เป็นเจ้าภาพภัตตาหารพระและเจ้าหน้าที่ทุกวันจันทร์นะคะแล้วก็ ทุกเดือนนะคะก็ร่วมบุญอสงไขยบุญใช่ไหมคะ ร่วมบุญเป็นประธานผ้าป่าในทุกๆปีนะคะร่วมบุญทุกๆบุญเลยนะคะไม่เกี่ยงบุญแม้แต่เพียงบุญเดียวเนาะแล้วก็มีพระอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยประทับใจ คุณแม่นงรักแล้วก็พี่ชุมพลพี่นงยาวตรงที่นะคะร่วมบุญไม่เคยขาดเป็นผู้ ไม่หมดไฟในการสร้างบารมีนะคะแล้วก็ ท่านก็ประทับใจว่า คุณแม่นงรัตน์เนี่ยก็จะคอยดูคอยดูแลสุขภาพนะคะพระภิกษุสงฆ์ศูนย์นนท์อ่า องค์ไหนดูสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะคุณแม่ก็จะมาถวายยาเนาะคิลานเภสัชถวาย อาหารเสริมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คุณแม่ก็เอาบุญเนาะดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ศูนย์นนท์มาโดยตลอดนะคะแล้วก็ส่วนพี่ชุมพลพี่นงเยาชาลีนะคะเจอกันตั้งแต่สมัยนะคะเนาะขุดดินก้อนแรกศูนย์นนท์นะคะแล้วก็เป็นเจ้าภาพผู้มีบุญนะคะ ที่ลงไปช่วยชวนบวชเนาะตลอดเลยนะคะเออเป็นเจ้าภาพที่เนาะ มีหัวใจนะในการสร้างบารมีทั้งแรงกายแรงสติปัญญานะคะแล้วก็กำลังทรัพย์ด้วยนะคะ ประทับใจมากโดยเฉพาะเรื่องแสงสว่างนะคะกองบุญแสงสว่างนะคะพี่ชุมพล พี่นงเยานะคะก็ได้มีส่วนร่วมร่วมในการสร้างแล้วก็ ทำระบบไฟในศูนย์นนท์นะนำมาตลอดนะคะตั้งแต่เฟสสองเปลี่ยนมาเป็นเฟสสามอะไรนะคะ <laughs> ทุกอย่างนะคะติดตั้งไฟหรือว่าวันไหนฟ้าผ่าไฟดับเนาะพี่ชุมพลพี่นงเยาก็จะมา เราก็จะให้ให้การรบกวนนะเจ้าภาพมาช่วยดูไฟให้หน่อยนะบางทีเอ่อมีคนมาถวายหมูกระทะนะคะ แล้วทีนี้มันไฟเกินอะไรเงี้ยนะก็อ่าไฟระเบิดนะคะก็ต้องกริ้งหาเอ่อพี่ชุมพลช่วยด้วยนะ <laughs> พี่ชุมพลก็ช่วยมาดูไฟนะคะสุดยอดมากเลยนะคะก็ ประทับใจนะคะการสร้างบารมีของเอ่อ คุณแม่นะคะประจำวันจันทร์ใช่ไหมคะปกติเป็นวันอังคารตอนนี้ย้ายมาเป็นวันจันทร์เนาะเอ่อเป็นเจ้าภาพภัตตาหารพระและเจ้าหน้าที่ทุกวันจันทร์นะคะ